สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องๆวิศวะนะคะ จะมาทำการไหว้องค์พ่อ เพื่อเอ่อเป็นที่สักการะของน้องๆคณะวิศวะทุกคนเพื่อเรียกขวัญกำลังใจในการเปิดเทอมค่ะ ก่อนจะทำการไหว้องค์พ่อนะคะ น้องๆทุกคนนะคะ จะต้องมีการถอดรองเท้านะคะ เพื่อเป็นที่เคารพของพระวิษณุค่ะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องเซ่นนะคะที่สำหรับไหว้องค์พ่อค่ะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องเซ่นที่สำหรับไหว้องค์พ่อนะคะ ก็จะมีหมากพลูมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็ ดอกบัวค่ะเพราะทุกคนน้องทุกคนจะต้องมีนะคะ
บัวตกเก็บด้วยนะ
พี่ปูเกินสองนาที
ช่างมันเอาไปเลยเดี๋ยวให้มันถึงตอนไหว้พี่ก็ตัด
ใครได้ดอกบัวแล้วอ่ะชูขึ้นนี้ ได้บัวแล้วชูแขนขึ้นครับ ได้บัวแล้วชูแขน ใครยังไม่ได้บัวครับ ไปเย็นลง
เราต้องผ่าน
ใหญ่ขึ้นมา
ไปเช็คเลยดิ เช็ค
บัวเก็บใส่กระเป๋านะครับ
มาร์ค
เก็บบัวแล้วชูขึ้นนะ
เก็บดิหยิบบัวเก็บเข้ากระเป๋า
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งมา เฮ้ยข้างหลังตรงนี้มีใครยังไม่ได้อยู่เปล่า
เฮ้ยหลงหลงหลง
ไปเลย ใครยังไม่ได้ ข้างหลังใครยังไม่ได้อีก
พยายามบอกให้เรากระจายน้องๆเดี๋ยวมีข้างหลังป่ะ
เฮ้ยเพื่อนถามอ่ะเฮ้ย เมื่อยหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเปลี่ยนให้พี่หน่อยดิ
ตัวกล้อง
ก็ครับครับ ยืนไปเร็ว เร็วเอามาเร็วๆมาต่อไป ได้ทูบได้ชูครับเพื่อนแสบตา ชูขึ้นดิถึงเรื่องเดียวมา
ไปก่อนก็ได้
เป็นตัวแทนของรุ่นพี่นะคะที่จะทำการไหว้องค์พ่อค่ะ
เจ้าทางกูเจ้าก็หมดเราตามครับเจ้า ผมมาตา
ตอนนี้นะคะน้องๆกำลังเริ่มขอพรองค์พ่อเพื่อให้
ใครอยากขอพรอะไรขอเลยนะเว้ย
เพื่อที่จะให้สำเร็จการศึกษานะคะตาม ตั้งใจไว้ค่ะ
เอาบัวไปไว้ข้างหลัง ครับส่งทูบมาข้างหน้านะครับเอาส่งมาข้างหลังครับ เอาทูบส่งมาข้างหน้า ตรงมาตามมาตามมา
ตอนนี้น้องๆก็ไหว้องค์พ่อเสร็จ เสร็จแล้วนะคะ งั้นขอจบรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ